สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่ชาญชาลาภาษาไทยเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูจะชวนพวกเรามาเรียนรู้เรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับภาษาไทย วันนี้นำเสนอเรื่อง การเขียนเรียงความ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กันเลยนะครับเด็กๆ ก่อนอื่นครูชวนพวกเรามาเรียนรู้ความหมายของเรียงความว่าหมายถึงอะไรกันก่อนนะครับ เรียงความคืองานเขียนร้อยแก้วที่ถ่ายทอดเรื่องราว ความคิด ความรู้สึกของผู้เขียน โดยมีการเรียบเรียงประโยค เรียบเรียงคำด้วยภาษาที่สละสลวย สำหรับเรียงความที่ดีนั้นจะประกอบไปด้วยสามส่วนสำคัญ นั่นก็คือคำนำ เนื้อเรื่อง และสรุป ซึ่งสามส่วนนี้ถือว่าเป็นสามส่วนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรียงความก็ว่าได้นะครับเด็กๆ เมื่อพูดถึงการเขียนเรียงความ เราก็จะต้องเรียนรู้รูปแบบการเขียนเรียงความ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำนำ เนื้อเรื่องและสรุป จะต้องประกอบไปด้วยอะไรนั้น มาเรียนรู้พร้อมกันนะครับ สำหรับคำนำก็จะเป็นเนื้อหาที่มีความเร้าใจน่าสนใจชวนติดตาม เป็นการเชื่อมโยงเข้าสู่บทเรียนเข้าสู่เรื่อง โดยเฉพาะจะกำหนดให้เป็นย่อหน้าแรก และที่สำคัญคือควรมีย่อหน้าเดียว ต่อไปส่วนที่สองของเรียงความก็คือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องหมายถึงสาระสำคัญของเรื่อง ซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องและตรงกับชื่อเรื่องที่กำหนด มีการบอกรายละเอียด เขียนเนื้อหาต่างๆให้มีความครอบคลุมชื่อเรื่อง อาจจะมีหลายย่อหน้าก็ได้ นั่นก็หมายถึงในส่วนของเนื้อเรื่อง จะมีข้อความและเรื่องราวที่เป็นของใคร ทำอะไรที่ไหน อย่างไร เพราะเหตุใด นักเรียนสามารถอธิบายเนื้อหาต่างๆ ให้ผู้อ่านเข้าใจชัดเจนได้ในเนื้อเรื่อง และถือว่าเนื้อเรื่องจะเป็นสัดส่วนที่มีเยอะและมากที่สุดในบรรดาสามส่วนนั่นเองนะครับ ต่อไปคือการสรุป การสรุปของเรียงความจะเป็นการเขียนข้อความเขียนเนื้อหาที่เป็นการปิดท้ายเนื้อเรื่อง เนื่องจากเป็นส่วนที่จะต้องสรุปเรื่องของทั้งหมดแล้ว จึงทำให้สรุปเป็นข้อคิด อาจจะมีข้อเสนอแนะ ทิ้งท้ายด้วยคำคม ภาษิต บทกลอน คติสอนใจ หรือจะเป็นบทเพลง ที่กินใจ แล้วก็เป็นการสรุปนั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลย มีข้อสังเกตว่าในส่วนที่เป็นบทสรุปนั้น จะต้องย้ำให้ผู้อ่านเข้าใจถึงเจตนาของผู้เขียน ว่าในการเขียนเรียงความเล่มนี้ฉบับนี้เรื่องนี้ เรามีจุดประสงค์หรือมีเจตนาในการเขียนเพื่ออะไร ในส่วนของคำนำ เราจะแบ่งออกมาเป็นดังต่อไปนี้นะครับ เรียงความที่ดีนั้นควรเขียนคำนำเป็นส่วนแรก โดยคำนำจะทำหน้าที่เปิดประเด็นเรื่องที่เราจะเขียน ซึ่งควรเปิดประเด็นให้น่าสนใจ ใช้ภาษาสละสลวย ดึงดูดใจให้ผู้อ่านอยากอ่านต่อ แต่ก็ไม่ควรบรรยายมากจนเกินไปเยินเยอะ ควรเขียนให้กระชับ ตรงประเด็นไม่ออกนอกเรื่อง และไม่ควรซ้ำกับส่วนสรุป ทั้งนี้หลายๆเรียงความอาจจะเปิดเรื่องด้วยการยกคำคมสุภาษิต หรือบทกวีที่ไพเราะมาเปิดเรื่องเป็นคำนำก็ได้ ซึ่งหากเขียนดีๆ ก็จะช่วยให้เรียงความของเราดูน่าสนใจน่าติดตามมากขึ้นนั่นเองครับเด็กๆ ต่อไปคือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องถือว่าเป็นส่วนสำคัญของเรียงความ เพราะเป็นการอธิบายในสิ่งที่ผู้เขียนต้องการบอกเล่า ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความรู้ ข้อมูลต่างๆ ซึ่งก่อนที่จะเขียนเนื้อเรื่องนั้น ผู้เขียนก็ควรจะมีการวางโครงเรื่องหรือศึกษาเรื่องราวต่างๆ อย่างละเอียดให้เข้าใจถ่องแท้ ว่าแต่ละย่อหน้าเราจะมีการวางแผนในการเขียนในประเด็นใดบ้าง เพื่อจะได้เขียนให้ชัดเจนไม่สับสน และทำให้การเรียบเรียงเนื้อหาเนื้อเรื่องดูเป็นระเบียบเรียบร้อย สำหรับการเขียนเนื้อเรื่องนั้น สิ่งสำคัญก็คือ ผู้เขียนจะต้องเขียนข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วนกำหนดให้แต่ละย่อหน้าควรมีใจความสำคัญเพียงใจความเดียว และเนื้อหาทุกย่อหน้าต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน ไม่วกไปวนมา เพื่อจะทำให้ผู้อ่านไม่สับสน และทำให้เข้าใจว่าผู้เขียนต้องการสื่อหรือบอกอะไรถึงให้ผู้อ่านรับรู้ ต่อมาคือส่วนสุดท้าย นั่นก็คือบทสรุป ในส่วนสรุป เรียงความที่ดีนั้นจะต้องมีส่วนสรุปในย่อหน้าสุดท้าย เพื่อทิ้งท้ายให้ผู้อ่านรู้สึกประทับใจ โดยการเขียนสรุปนั้นสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ เช่น มีการตั้งคำถามทิ้งท้าย เพื่อให้ผู้อ่านได้ฉุกคิด ซึ่งอาจจะเป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบก็ได้ หรืออาจจะเป็นการชักชวนหรือโน้มน้าวใจให้ผู้อ่านปฏิบัติตาม คล้อยตามในความคิดของเรา หรือมีการทิ้งท้ายด้วยการให้กำลังใจ หรือการยกคำพูดคำคมที่สอดคล้องกับเนื้อเรื่องของเรามาปิดท้ายก็ได้ ทั้งนี้หลักๆก็คือควรเขียนสรุปให้กระชับ ไม่เยินเยอะ และไม่ควรตั้งประเด็นใหม่ขึ้นมาอีก เพราะจะทำให้ผู้อ่านรู้สึกว่าเรียงความของเราเนี่ยยังไม่จบ และที่สำคัญก็คือไม่ควรสรุปการใช้การเขียนในลักษณะที่ว่า ขออภัยหากมีข้อผิดพลาด หรือออกตัวว่าผู้เขียนไม่มีความรู้ เพราะจะทำให้เรียงความของเราเนี่ยดูไม่น่าเชื่อถือนะครับเด็กๆ เมื่อเรียนจบแล้ว เราสามารถทบทวนและลองเขียนเรียงความที่เราสนใจกันนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไป สวัสดีครับ